นิวเคลียร์พูดเรื่องเปิดตัวแล้ว เดี๋ยวคงพามาเจอไทก้า ดีเจเพชรจ้าได้ขับรถสปอร์ตสุดหรูมาส่งมีนา ลินา ฉัตรอมรชัย อายุ 25 ปี มิสแกรนด์นครราชสีมา 2023 ถึงหน้าโรงแรมที่ใช้ในการเก็บตัว งานนี้ทำเอาทุกคนที่อยู่หน้างานต่างให้ความสนใจกันอย่างมาก สาวมีนาเผยว่าไม่ได้คบ ด้วยความเป็นพี่น้องกันฝ่ายชายเลยอาสามาส่ง สนิทกันตั้งแต่ตนยังอยู่มัธยม เราก็เลยแซวเขาแหม ไงเปิดตัวหรอ เขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่คุยๆยังไม่ถึงขั้นนั้น อันนี้ก็ต้องไปถามเขาว่าอะไรยังไง เราก็ไม่ได้ถามขนาดนั้น ถามว่ารู้จักน้องผู้หญิงไหม เหมือนว่าเขาเคยถ่ายละครกับพี่เพชร ตนเองเคยเจอกันมาแล้วหลายครั้งนึง นานมาก เป็น10 ปีแล้ว คือเขาบอกว่ายังไม่ได้อะไร ไม่รู้เขาบอกจริงหรือเปล่า ต้องไปถาม คือเรื่องนี้ต้องให้เขาเป็นคนเลือกเองแหละ เราไปอะไรเขามากไม่ได้ ถ้าเขามั่นใจมากๆ เดี๋ยวเขาก็พาเราเจอ แล้วเจอไทก้าเองแหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ